บอกว่าขอแบบว่าอย่าเพิ่งซักอะไรอย่างเงี้ยถ้าซักราคามันตกอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนใจถึงแล้วคือผมไม่ค่อยเป็นคนขี้อายเท่าไหร่อะไรเงี้ยมีครับมีพี่บางท่านซื้อถุงเท้าผมอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ซื้อถุงเท้า
ใช่เขาบอกว่าขอใส่แบบไม่ซักมานาน แล้วเวลาส่งเนี่ยก็คือแบบว่าให้ใส่ถุงแกงแล้วก็มัดปากถุงด้วยหนังยางก็จริงๆในไลฟ์สดก็เป็นการ entertain ฮะเราก็ไม่ได้ขายของจ๋าขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเราก็จะมา entertain แฟนคลับด้วยแล้วก็ลูกค้าด้วยครับให้มันเป็นเหมือนการดูไลฟ์สดที่สนุกไปด้วยแล้วก็ได้ซื้อของไปด้วยนะครับคือบางทีมันก็จะมีกางเกงหลากหลายไซส์ครับบางทีเราใส่ไซส์เล็กไปมันก็อาจจะแบบว่ามีอาจจะแบบว่ามีหลุดไปบ้างนิดหน่อยนะฮะครับผม
ได้เห็นไหมฮะ
มีพี่ๆบางท่านเขานั่งอัดตั้งแต่เราไลฟ์ตั้งแต่4 ทุ่มอะฮะยันประมาณตี 4ตี 5ครับผมก็ยอมใจเขาเหมือนกันจริงๆมันก็เป็น character ผมโดยตรงนะครับเรื่องการไม่ใส่เสื้อเพราะจริงๆแล้วเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่เสื้ออยู่แล้วแรกๆก็คือเขาแค่เห็นแค่ขอบอะเนาะเพราะเราใส่ไม่ได้ใส่เสื้อเขาก็เราก็คิดเอ๊ะจะดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามบ่อยมากนะหลายๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ขำๆดีเราก็มีบ้างครับก็มีขายไป 2-3 ตัวฮะเพื่อ entertain ใช่ครับผม เขาก็บอกว่าขอแบบว่าอย่าเพิ่งซักอะไรอย่างเงี้ยถ้าซักราคามันตกอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนใจถึงแล้วคือผมไม่ค่อยเป็นคนขี้อายเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมบอกได้เปล่าพี่กล้าซื้อผมก็กล้าขายนะ
เราซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ตัวนั้นไม่กี่ร้อยครับ
เราขายไปเท่าไหร่
ประมาณ 4-5 พันครับผม
โอ้ย
ไม่ซักคือห้ามซักครับ
ไม่ซักด้วย
ใช่ฮะคือเราก็บอกในไลฟ์ตลอดว่าแบบว่าเราไม่ได้ไปสื่อถึงทางนั้นอย่างเงี้ยคือพี่ๆอยากได้เนี่ยผมก็จัดให้ผมเป็นคนที่แบบว่าอ่ะใจถึงอยู่แล้ว
ใจถึง
อ๋อก็คือแล้วก็คือเหมือนกับว่าแบบว่าเขาชอบอะไรที่แบบว่าความ real ของเราอ่ะก็คือเสื้อผ้าที่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็ F ทั้งชุดเลย เขาบอกว่าห้ามซักก็
เราก็
direct แตกอยู่ครับ
อันนี้ก็คือ
มีพี่บางท่านซื้อถุงเท้าผมอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ซื้อถุงเท้า
ใช่ฮะก็คือ
ใส่หรือยัง
เขาบอกว่าขอใส่แบบไม่ซักมานาน แล้วเวลาส่งเนี่ยก็คือแบบว่าให้ใส่ถุงแกงแล้วก็มัดปากถุงด้วยหนังยางผมก็งงว่าแบบ
เป็นเกาเหลาเลยมึง
ผมก็งงว่าแบบว่าอ๋อโอเคได้ครับได้ครับอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตามใจลูกค้าขนาดนั้นเลย
คือลูกค้าขออะไรเราก็ตามใจฮะจริงๆเราก็ไม่ได้กะจะแบบว่าคือจริงๆแล้วบอกว่าพี่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเอาไปซักให้ก่อนเพราะว่ามันเหม็นไม่เป็นไรครับคุณบิ๊กไม่เป็นไรเอาแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ในความคิดคิดว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อ
ใช่ ผมว่า ไม่แน่ใจอะฮะไม่กล้าพูดเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรต่อก็คือเราก็คิดในแง่ดีเราเป็นคนมองโลกในแง่บวกคือเราไม่ได้คิดไปส่อเสียดไปทางไม่ดีเราคิดว่า คนเราเขาชอบเราเขาชื่นชอบเราอย่างเงี้ยเราก็ให้สิ่งดีๆตอบแทนเขาได้อะไรเงี้ยเทลูกค้าตัวนี้เราก็อาจจะเราก็มีหลายตัวเนาะถ้าเขาอยากได้เราก็ให้ก็ได้แต่ว่าเราไม่ได้ขายทุกไว้นะฮะ
ไม่ได้ขาย
ถ้าเป็นพวกถุงเท้าอะไรพวกนี้หรือว่าเสื้อผ้าที่ใช้แล้วมันก็จะมีกลิ่นติดไปบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็มั่นใจว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนกลิ่นตัวเหม็นอะไรขนาดนั้นนะฮะ